2 แรง 6 แผงครับอันนี้ ความแรงของน้ำครับ แผง150 วัตต์ครับผมตัวนี้ กำลังทำฐานอยู่นะครับ แดด4 โมงเย็น 4 โมง ความแรงของน้ำที่ได้ครับดูดใส่สระครับ ของพี่เก๋บ้านหนองม่วงครับอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ท่อ2 นิ้วครับนี่ เอาไว้ลงบ่อครับเอาไว้ทำนาไว้ดำนา ฤดูการดำนากำลังจะมาครับ ก็ไม่ต้องง้อฝนก็ได้ครับถ้าแบบนี้ พลังงานสะอาดครับผม สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ